พระราชินีพันปีหลวงเสด็จมาเมื่อปีสองหกค่ะ แล้วก็ได้ให้สมาชิกที่ว่ายากจนลำบากครอบครัวที่ลำบากมาสิบห้าครอบครัว มาตั้งเป็นกลุ่มทอผ้าขึ้นมา แล้วก็พอหลังจากนั้น ปีสองเจ็ดกำนันก็ได้สร้างโรงทอผ้าขึ้นมาช่วยกันทหารอะไรมาช่วยเป็นโรงเล็กๆ แล้วก็ให้สมาชิกทอผ้า ของสมเด็จก็ทอส่งไปที่ในวังพอหลังจากนั้นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ดนั้น ผู้ว่าเล็งเห็นว่าบ้านตรังทอผ้าอยู่แล้วก็เลยให้เอาผ้าจวนตานีมา มาทอแกะลายโดยน้องพรทิพย์ แก้วมณีเป็นคนแกะลายออกมา เป็นลายห้าลายมีเอกลักษณ์ของบ้านตรังเลยเป็นลายกองสังลายปักเป้าลายสีตรังและลายก้นหอยและก็ลายโคมไฟเป็นวิถีชีวิตของของบ้านตรังนะคะ เอกลักษณ์ของผ้าจวนคือมีลายถ้าเป็นลายทั้งผืนนั้นจะมีหัวสีแดงและก็มีลายเล็กลายใหญ่และก็ลายทั้งผืนและก็มีหัวสีแดงจบตอนจบนะคะจะเป็นเอกลักษณ์ผ้าจวนและก็มีร่องเล็กๆเจ็ดสีสีแดงสีเขียวสีเหลือง นั่นค่ะช่วงนี้เขาส่งเสริมทอลายขอก็เลยที่กลุ่มทอผ้าบ้านตรังก็ได้ ลายขอพระราชทานมาด้วยค่ะ เป็นใยฝ้ายไหมประดิษฐ์นั่นค่ะแล้วก็พอว่าซื้อมาแล้วเราก็เอามา ตรอใส่หลอด พอตรอเสร็จแล้วครบ หกสิบหลอดเราก็เอามาเรียงตรงนี้เพื่อจะเดินเป็นใจให้ได้แปดสิบสี่เมตรแล้วก็เสร็จจากนี้ก็พอเดินครบยี่สิบเอ็ดใจเราก็เอาไปใส่ในฟันฟืมค่ะ พอใส่ฟันฟืมเสร็จแล้วเราก็เอามาขึ้นที่หวีค่ะเพื่อจะเอาขึ้นกี่เสร็จแล้วมาผูกตะกอ ได้สี่ตะกอนี้ค่ะ แล้วก็มาโยงเพื่อจะทอเป็นผืนผ้า ขั้นตอนตรอได้ จะเอาไปมัดลายเป็นตัวพุ่งค่ะ ให้ออกเป็นลายผ้าค่ะ ได้ที่ตอเสร็จแล้วเราก็เอามาโยงแล้วก็เราจะเอามาแท็บเป็นลำทั้งหมดมีสิบเก้าลำในนี้เจ็ดลำแปดลำแต่ว่านี่สุดแล้วแต่เราจะเอาลายอะไรก็ได้ ขั้นตอนมัดลายค่ะ มัดลายนี่ต้องให้แข็งเลยไม่นั้นน้ำจะเข้าสีมันย้อมหลายครั้งน้ำมันจะเข้าค่ะ เอาได้สีขาวจะได้หลายสี ขั้นตอนการย้อมคือเอาได้ที่เรามัดเสร็จเอาไปแช่น้ำไว้สักสิบห้านาทีเสร็จแล้วก็เราก็ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ใส่เกลือคือใช้เกลือปัตตานีเกลือหวานปัตตานีมามาใส่เพื่อจะได้สีทนทานค่ะสีติดสีไม่ตก ได้ที่เราย้อมเมื่อตะกี้ค่ะและเอามาต้องตรอใส่หลอดเล็กๆเพื่อจะเอาไปเป็นตัวพุ่งให้ในในผืนผ้าออกมาเป็นลายค่ะ เวลาตอลายนี่ยากต้องตรอช้าๆไม่นั้นมันจะขาดค่ะ ต่อได้พุ่งเป็นหลอดอย่างนี้ ใส่ในนี้ในรางแล้วก็ทอแบบนี้ค่ะทอเป็นลายเลยค่ะ มีผ้าจวนตานีที่ลายต่างๆแล้วก็มีผ้าขาวม้า คือภูมิใจที่ว่าเรามีการทอผ้าได้อนุรักษ์ไว้แล้วก็มีผ้าจวนเอกลักษณ์ของปัตตานีภูมิใจว่าบ้านตรังได้ช่วยจังหวัดว่าเรามีการทอผ้าพื้นเมืองเราจะสืบทอดน้องรุ่นหลังๆลูกหลานไว้ดูว่ามีการทอผ้าเหมือนกันที่จังหวัดปัตตานี
เกี้ยวมงคลนะครับก็คือเกี้ยวจำลองขององค์เจ้าแม่กระเหนี่ยวนะครับ ซึ่งมีความผูกพันกับชาวชุมชน แล้วก็ผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับ ก็จะมีพิธีสมโภชเจ้าแม่กระเหนี่ยวนะครับ ซึ่งเป็นประเพณีประจำจังหวัดนะครับ ก็ได้มีการอัญเชิญองค์เจ้าแม่และองค์พระองค์ต่างๆ ในศาลเจ้าแม่กระเหนี่ยวนะครับ ประทับลงบนเกี้ยว แล้วก็ออกแห่ไปรอบเมืองนะครับ เราเองก็ในนามชุมชนนะครับ ก็ได้เล็งเห็นว่า ตัวเกี้ยวเนี่ยเป็นศิลปะ แล้วก็เป็นวัฒนธรรมของชาวจีนนะครับ ที่ว่ามีการออกแบบหรือว่าการใช้เทคนิคในการออกแบบลวดลายนะครับ เราก็เลยได้จำลองตัวเกี้ยวของเจ้าแม่กระเหนี่ยวครับที่ใช้ประทับในการสมโภชตามประเพณีประจำปีทุกปีครับ ก็ได้ถอดแบบมาอย่างใกล้เคียงที่สุดนะครับ แล้วก็มีขั้นตอนมีกระบวนการในการทำนะครับ ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนออกจำหน่ายนะครับ เป็นของฝากของที่ระลึก
กระบวนการของเราได้นำพัสดุจากพลาสวูดแต่ละชิ้นส่วนของเราได้นำมาเพ้นสีและได้ลงลาย แล้วทีนี้เราก็จะมาประกอบเก็บรายละเอียดกัน และแต่ละชิ้นส่วนเราก็จะมีการเก็บสี ทาสี ติดธง ติดไม้คานนะคะ เก็บสีที่ธงเสร็จก็เก็บสีที่เหล็กไม้คาน เก็บรายละเอียดแล้วผูกเชือก แล้วก็ ตรวจความละเอียดเรียบร้อยอีกทีก็จะออกมาเป็นเกี้ยวจิ๋วจำลองเนี่ยค่ะ
เราเองก็ได้เล็งเห็นถึงอัตลักษณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นลวดลายรูปแบบที่อยู่ตามบ้านเรือนหรือว่าที่หลงเหลืออยู่ในชุมชนนะครับเราก็ได้ถอดแบบออกมาแล้วก็ถอดเป็นแม่พิมพ์เพื่อใช้พิมพ์ลงไปในลายผ้านะครับหลังจากที่เราได้ผ้าแล้วเนี่ยก็นำไปขึ้นรูปผลิตภัณฑ์ของชุมชนครับไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเสื้อหรือว่าหมอนนะครับ
อุปกรณ์หลักที่จะใช้ ทำผ้า บาติกพิมพ์ลายกือดาจีนอนะครับก็ วัสดุหลักก็จะมีหนึ่งก็คือผ้านะครับ เทียนขี้ผึ้งนะครับ แล้วก็แม่พิมพ์นะครับอันนี้เป็นแม่พิมพ์ไม้นะครับที่ทาง นักศึกษาของเราเป็นคนแกะเอง นะ แล้วก็จะมีแม่พิมพ์ที่เป็นบล็อกพิมพ์โลหะนะครับอันนี้เป็นช่างจาก นครศรีธรรมราชนะครับแล้วก็จะมี ที่ รองพิมพ์นะครับแล้วก็จะมี กรอบไม้นะครับอันนี้ อันนี้คือสี reactive นะครับ เนาะสี reactive ที่เราผสมไว้แล้วนะครับพู่กันนะครับเอาไว้สำหรับลงสี เนาะอันนี้คือ วัสดุหลัก นะครับในการทำผ้าบาติกแบบพิมพ์ลาย อันนี้ลายก็คือ ลายประแจจีน อันนี้ผมตั้งชื่อเองคือประแจจีนน้อยนะครับก็คือเอาหัวประแจจีนสี่หัวเนี่ยมาประกอบกัน นะครับ กระบวนการก็คือหนึ่งเราก็ตั้งเทียนขี้ผึ้งให้มัน ละลายเอาแม่พิมพ์ลงไปแช่ในน้ำเทียนนะครับ พอเราจุ่มเสร็จแล้วเราก็ต้อง สะบัดเพื่อเอา น้ำเทียนส่วนเกินเนี่ยให้มันออกจาก แม่พิมพ์นะครับ พอเราสะบัดเสร็จเราก็ นำมาพิมพ์นะครับ แล้วเราก็สามารถพิมพ์ ต่อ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 ลายไปได้เลย อันนี้ถ้าเราจะทำลายให้มันเป็น วงกลมนะครับเทคนิคก็ ไม่ยากก็คือเราจะต้องหา แม่แบบ มาก่อนนะครับ กำหนดขนาด ก็จะได้วงกลมประมาณนี้นะครับ ทีเนี้ยเราก็จะตีลายไปเลยว่าเรา อยากวางแพทเทิร์นแบบไหนอย่างไรนะครับ ก็จะพิมพ์แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนอ่ามันเต็มผืนผ้า หลังจากนั้นเราก็จะ นำมาขึงลงบนเฟรมไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับ อันนี้เราก็จะพร้อมที่จะลงสีนะครับ อันนี้คือ บาติกชั้นเดียวนะครับคือตัวลายที่เราพิมพ์ ปั๊มเทียนลงไปเนี่ย ลายก็จะได้ลายสีขาว นะแล้วเราก็จะลงสีอื่นๆทับลงไปนะ พอใจแล้ว สามสี่ รอบแล้วนะครับเราก็ทิ้งไว้แห้งสนิทเลยนะครับพอแห้งสนิทเราก็จะไปเคลือบน้ำยาซิลิเกต เพื่อกันสีตกนะครับ แช่ทิ้งไว้นะครับสิบสองชั่วโมง และหลังจากนั้นเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็จะเอาผ้าที่เราแช่ซิลิเกตเรียบร้อยแล้วเนี่ย เอาไปไปล้างนะครับเพื่อเอาซิลิเกตออกแล้วก็สีส่วนเกิน ที่ติดอยู่ตาม คราบเทียนหรือว่าสีส่วนเกินที่ผ้ามันอิ่มตัวแล้วมันไม่ไม่สามารถที่จะอุ้ม เนื้อสีไว้ได้เนี่ยเขาจะหลุดออกไปเราก็จะซักจนว่าน้ำมันจะใสนะครับพอน้ำใสเสร็จปุ๊บเราก็จะไปต้ม เอาผ้าเนี่ยไปต้มเทียนนะครับ ลอกเทียนออกนะครับเราก็จะได้ออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ผืนผ้านั่นคือกระบวนการทั้งหมด
ตรงจุดนี้ในหมอนมงคลนี้มีนอกจากว่า เราที่จะมีความเชื่อมโยงในของชุมชนหัวตลาดแล้ว ยังเชื่อมโยงกับวิถีของ ชาวจีน แล้วก็เชื่อมโยงกับศาลเจ้าแม่ และเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวด้วยค่ะ ในวัตถุดิบของหมอนมงคลนี้นะคะ จะสังเกตได้ว่าจะเป็นผ้านะคะ แล้วก็ในผ้านี้จะเป็นปักลายนะคะ ปักลายเป็นอักษรภาษาจีน ส่วนไส้ด้านในนี้จะเป็นเศษของที่นอนนะคะทำมาจากยางพารานะคะ ตรงนี้ก็คือจะมีความนุ่มความหนา แล้วก็ป้องกันไรฝุ่นด้วยค่ะ ในลวดลายนี้นะคะ สังเกตได้ว่าตรงนี้เป็นภาษาจีนนะคะ อักษรฟู่ อักษรฟู่นี้แปลว่าโชคดีมีวาสนา ในขณะเดียวกันถ้าเรากลับตัวก็กลับกันนะคะ ก็จะเป็นว่าฟู่เต้า ก็แปลว่าโชคดีมีวาสนา คือสามารถย้อนกลับมาคืนตัวเราด้วยล่ะค่ะ ในแรกเริ่มนะคะ เราจะมีการปักผ้าก่อนนะคะ ปักผ้าเป็นตัวอักษรภาษาจีน เป็นลักษณะของชิ้นงานแบบนี้ก่อนนะคะ พอหลังจากนั้นนะคะ เราจึงจะนำมาให้ประกอบเป็นชิ้น เป็นลักษณะที่เป็นถุงโดยที่ว่าจะเว้นช่องว่างเอาไว้นะคะ ซึ่งในช่องว่างนี้เราก็จะใส่เนี่ยค่ะ ส่วนของของยางพาราเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปค่ะ พอหลังจากที่ว่าได้ถึงได้ปริมาณได้น้ำหนักที่ต้องการแล้วนะคะ ต่อมาเราก็จะมาสอยนะคะ ให้เป็นรูปร่างของหมอนประกอบปิดหมอนให้เรียบร้อยค่ะ
พูดถึงกิจในมลายูนะครับกิจในมลายูนั่นก็เป็นเป็นเขาเรียกว่าเป็นอาวุธคู่กายของของชายชาติ มลายูสมัยก่อนนะครับถ้าพูดถึงกิจไม่จำเป็นต้องเป็น คนที่เป็น นักต่อสู้หรือว่านักศิลปะเอง คนปกติก็ใช้กิจ ในในชีวิตประจำวันไม่ใช่แค่ใช้ในการต่อสู้อย่างเดียวก็มีใช้เหมือนกับกิจประดับยศกิจนี่แหละจะบ่งบอกถึงตำแหน่งนั้นทางสมัยก่อน กิจก็จะมีหลากหลายรูปแบบแล้วก็จะจะแตกต่างในเรื่องของ ดอกลวดลายที่อยู่บนใบกิจเองหรือว่าที่ด้ามหรือว่าที่ ฝักมันก็จะแตกต่างกันไปกิจบาหลีก็จะรูปแบบบาหลีกิจ สกุลปัตตานีก็จะเป็นสกุลปัตตานีแต่วันนี้เราจะมาเจาะจงในเรื่องของกิจปัตตานีกิจที่เราทำอยู่ตอนนี้ก็จะเป็นกิจรูปแบบสกุลปัตตานีซึ่งจะผสม จะใช้ เทคนิคหรือความถนัดของเราณปัจจุบันมาผสมผสานมาลงรายละเอียดในเรื่องของกิจแต่เราก็จะตามหลักของ ของปัตตานีดั้งเดิมก็คือเป็นเป็นกิจ ปันไดสาระแล้วก็หัวก็จะเป็นด้าม นกพังกะแต่ภาษาถิ่นหรือว่าภาษาในวงกิจก็คือกิจตายงกิจตายงก็จะแบ่งอยู่สามประเภทหลักๆของปัตตานีก็จะมีเป็นประเภทด้ามตะเมงรงก็คือเป็นพวก กษัตริย์หรือเจ้าเมืองหรือคนใหญ่คนโตที่จะใช้ได้แล้วก็มีกิจกลางกิจบตกาลอก็จะเป็นกิจในรูปแบบของแม่ทัพนายพลที่ที่จะนำพลไปไปรบแล้วก็กิจเดโกก็จะมีอยู่สามแบบเดโกนี่คือเป็นชนชั้นธรรมดาประชาชนธรรมดาธรรมดาที่ใช้ที่จะใช้กัน ซึ่งลวดลายหรือการแกะ การทำตั้งเริ่มตั้งแต่ใบ มายังฝักแล้วก็ด้ามมันก็จะแตกต่างกันไป อย่างแรกนะครับ เราจะทำกิจเล่มหนึ่งเราก็ต้องเริ่มจากใบก่อนนะครับ ใบกิจก็แบ่งเป็น สองส่วนนะครับ กิจกิจที่เราดูที่สมบูรณ์แล้วเราจะดูความสวยงามที่ ข้างล่างมันอ่ะมันจะมีดอกบัวงอคูแวมันจะมีงวงช้าง หลายๆอย่างตรงเนี้ย แต่จริงๆก็มีอยู่สองอีกอีกชนิดหนึ่งที่มามาติดกันคือจีเจาะมันครับตัวอาริน การการแสดงเองก็จะใช้กิจกิจตรงในการที่จะไปแสดงหรือว่าประลองวิชาแต่กิจคดเนี่ยใช้แทนแทนตำแหน่งที่เราไปก็เหมือนกับสมัยปัจจุบันคือมีมีดาวหรือว่ามีตรามีอะไรประมาณนี้เวลาเราไปงานใหญ่ๆใบตรงก็จะไม่ไม่เป็นคดก็จะตรงมีกระดูกสันหลังอยู่ นี่ก็จะว่าตระกูลสาระของปัตตานี ส่วนกิจคดมันก็จะแบ่งเป็นหลายๆประเภทเหมือนกันถ้าคดแบบธรรมดา ก็มีแบบไม่เสาะร่อง อันนี้คดแบบธรรมดาก็จะมีกระดูกตรงกระดูกสันหลังตรงกลาง คดเหมือนกัน จะแตกต่างกับคดแบบเนื้อคือเสาะร่อง คือ มันจะมีร่องอยู่ คดก็บอกนะครับคดยังมีสามคดห้าคดเจ็ดคดเก้าคดสิบเอ็ดคดสิบสามคดขึ้นไป เรื่อยๆอ่า อ่าคด เขามีความเชื่อนะครับสมัยก่อนอ่าเจ็ดคดเก้าคดนี่เป็นของกษัตริย์ใช้ แล้วก็ลวดลายตรงเนี้ยก็ขึ้นอยู่กับการผสมเหล็กเหมือนกันมวลสารที่จะก่อนที่จะตีกิจอ่ะก็มีการผสมเหล็กก่อนเจ็ดชนิดสิบเอ็ดชนิดมาผสมเหล็กเป็นก้อนเดียวแล้วก็ถึงจะตีกิจได้ บูงอกุยอะไรพวกนี้มันก็ใช้ประโยชน์ได้หมดเลยครับเวลาเข้าเล่มเข้าฝักอะไรมันสมบูรณ์แบบก็ใช้งานได้จริง อุปกรณ์ในทำในการทำกิจหลักๆก็คือ ตัวทำให้จะเผาเผาเหล็กให้มันร้อนเพื่อที่จะเราจะตีเป็นใบ แล้วก็อุปกรณ์ต่อมาก็คือพวก ไอ้ที่จะทำฝักตั้งแต่ฝักท่อนฝัก ใบเรือมันแล้วก็ด้ามมันหลักๆก็คืออุปกรณ์ในเรื่องของงานไม้ทั้งหมดแล้วก็ไปเสริมในเรื่องของถ้วยรองกิจอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ อ่าคนที่ถนัดในเรื่องของทำทำพวกเงินทองอะไรพวกนี้ครับ ขั้นตอนแรกนะครับการที่จะ ทำกิจเล่มหนึ่งก็คือเราเอาเหล็ก ที่ผสมแล้วก็มาเผาให้มันได้ความร้อนจะไปตีไปขึ้นรูปรูปทรงกิจที่เราต้องการ ขั้นตอนที่สองเราก็จะตีครับ มันก็ต้องเล่นนะครับเวลาวางมันจะให้ขึ้นกระดูกสันหลังมัน แล้วก็ค่อยตี ต่อมานะครับเราได้กิจ ใบกิจที่เราต้องการแล้วตีกิจเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลือกไม้นะครับชนิดไม้ที่เราต้องการส่วนมาก ไม้ที่จะทำฝักก็เป็นไม้สองชนิดนะครับไม้ท่อนบนคือฝักบนเนี่ยก็จะเป็นไม้เนื้อแข็งสีเข้ม แล้วก็ไม้ท่อนล่างเนี่ยก็จะเป็นไม้ เนื้อไม้เนื้ออ่อนแล้วก็เป็น ลวดลายที่สีอ่อนกว่า ฝักบน จะเป็นสองท่อน ถ้าเข้าสมบูรณ์เสร็จทีนี้ปุ๊บสมบูรณ์แล้วเข้าโอเคล็อกอะไรสมดุลสมบูรณ์ ก็เลือกไม้อีกทีหนึ่งที่จะมาทำด้ามด้ามจับมัน ถ้าเป็นสมัยก่อนฟันปลาเยอะงาช้างถ้าคนที่อยู่ มีมีตำแหน่งนะก็จะใช้งาช้างจะแตกต่างกับบุคคลทั่วไปถ้าเป็นคนทั่วไปชาวบ้านธรรมดาก็จะใช้ไม้ มาทำ คนมลายูอ่ะ มันมีอะไรที่ผูกพันระหว่างกิจกับคนกับมนุษย์